สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินบัตร True Money นะครับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับจากยอดรางวัลที่เราได้ทำการแลกรางวัลไปเนาะจำนวน 450 บาทนะครับเดี๋ยวจะเติมให้ดูในคลิปนี้เลยว่าวิธีการเล่นวิธีการทำเงินในคลิปเนี่ยทำแบบไหนอย่างไร ถึงจะได้รับเงินเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet ใครสนใจบัตร True Free เนี่ยเดี๋ยวเราดูในคลิปนี้ได้เลยฝากกดไลค์กันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินในส่วนของบัตร True Money นะครับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet หรือใครจะนำไปเติมเกมในมือถือก็ได้นะครับสามารถเอาไปเติมได้เหมือนกันใครที่ต้องการรับเป็นเงินสดนะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้จ่ายในช่องทางอื่นเนี่ยก็สามารถเติมเข้า True Money Wallet ได้เลยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเติมในคลิปนี้เลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรสำหรับคนที่รู้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะโอเคนะครับสำหรับช่องทางที่ใช้ในการทำบัตร True Money นะครับก็เป็นช่องทางนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Z.com Research นะครับสำหรับใครที่เคยสมัครไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าใช้งานในการทำบัตร True Money Wallet เนี่ยได้เหมือนเดิมเลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยสมัครยังไม่เคยใช้งานเลยเนี่ยก็สามารถดูตามคลิปนี้ก่อนได้นะครับหากสนใจค่อยไปค้นหาใน Google ได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นการใช้งานในส่วนของตัวเว็บไซต์นะเขียนชื่อตามนี้ได้เลย Z.com Research นะครับเขียนแบบนี้แล้วก็เข้าไปที่หน้าเว็บของเขาแล้วก็ทำการสมัครได้เลยแต่ถ้าเราค้นหาแล้วเนี่ยไม่เจอในส่วนของหน้าเว็บ สามารถกดลิงก์สมัครได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์ไว้ให้สามารถกดสมัครได้เลยขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครการใช้งานนะครับสามารถดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปวิดีโอเนี่ยจะมีคลิปวิธีการสมัครวิธีการถอนเงินหลักฐานการถอนเงินคำอธิบายต่างๆสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยสำหรับการใช้งานเบื้องต้นนะครับผมหลักๆของการทำเงินของ Z.com Research เนี่ยก็จะเป็นการตอบแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนะครับในการทำรายได้หนึ่งเลยนะครับคือการทำแบบสำรวจตรงนี้นะครับสองที่เราจะมีรายได้เนี่ยก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับไม่มีช่องทางอื่นในการเล่นเกมเนาะจะเป็นการตอบแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามทั้งหมดเลยใครที่ฟังตรงนี้แล้วเนี่ยไม่ค่อยชอบในการทำแบบสำรวจหรือว่าการทำแบบสอบถามเลยเนี่ยก็สามารถไปทำช่องทางอื่นได้มันมีหลายช่องทางในการหารายได้เนาะก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลแล้วกันต่อมานะครับในการเติมในส่วนของ True Money Wallet นะครับเข้าในส่วนของบัญชี Wallet เนี่ยทำอย่างไรนะครับเงินรางวัลที่ผมได้ทำการแลกไปในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยจำนวน450 บาททูนะครับก็มาดูตรงนี้นะครับตรวจสอบรางวัลเนาะกดเข้าไปเลยตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นเงินรางวัลที่เราได้ทำการแลกไปก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลยนะครับมันก็จะขึ้นให้เราดูตรงนี้นะครับผมได้ทำการแลกไปรายการนะครับนี่เลยนะรายการสุดท้ายด้านล่างสุดนะครับจำนวน300นะครับผมและก็150 บาทนะ2รายการตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นรหัสบัตรนะครับรหัสบัตรเนาะแล้วก็กดคัดลอกไปนะครับได้รับมาวันที่28 เดือน6เนาะอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่นะครับเพิ่งได้รับมานะครับก็เอารหัสบัตรตรงนี้เนี่ยไปเติมเข้า True Money Wallet ได้เลยพอเราเข้ามาในส่วนของบัญชี True Money Wallet เรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรานะครับทำการกดไปที่ด้านบนซ้ายมือนะครับมันจะมีคำว่าเติมเงินเข้าบัญชีเนาะกดเข้าไปได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับกดดูทั้งหมดได้เลยจากนั้นเนี่ยให้เราเลือกเป็น บัตรกดเงินสด True Money นะครับก็กดเข้าไป ตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นจอดำเนาะเพราะว่ามันจะไม่ให้เห็นรหัสบัตรนะครับแล้วก็วางรหัสบัตรแล้วก็กดถัดไปได้เลย การเติมเงินเข้า True Money Wallet นะครับจะมีการหักค่าธรรมเนียมต่อรายการเติมของเราเนี่ยไม่ว่าจะยอดเงินเท่าไหร่ มันจะหักค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 25% นะครับของยอดเงินของเราเนาะก็กดยืนยันได้เลย เสร็จเรียบร้อยนะครับในการเติมเงินเข้า True Money Wallet นะครับก็ยอดเงินที่คงเหลือจากการหักค่าธรรมเนียมนะ 225 บาทจุด00 สตางค์สำหรับค่าธรรมเนียมที่โดนหักไป 75 บาทนะครับสำหรับรายการ 300 บาทที่เติมไปเนาะวันที่1นะครับเดือนกรกฎาคมนะเดือน7นะครับก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการเติมกดเรียบร้อยได้เลย ต่อไปนะครับเราก็เข้าไปที่หน้าเว็บเหมือนเดิมนะครับถ้าเราแลกมา 2 รายการ แล้วก็เข้าไปเอารหัสโค้ดเหมือนเดิม อันนี้เนี่ยก็เป็นรหัสโค้ดที่2นะในส่วนของรายการ 150 บาทก็ทำเหมือนเดิมเลยในการเติมเข้า True Money Wallet ก็กลับมาที่หน้าบัญชี Wallet เนาะจากนั้นเนี่ยก็กดไปที่เดิมนะครับเติมเงินนะครับแล้วก็กดบัตรเงินสด True Money นะครับแล้วก็วางรหัสลงไปนะครับ14 หลักที่เราคัดลอกมา แล้วก็กดถัดไปได้เลย จากนั้นนะครับก็ให้เราทำการกดยืนยันได้เลยนะครับหักค่าธรรมเนียม 25% เหมือนเดิมนะยอดที่เราคงเหลือนะครับอยู่ที่ 112 บาทจุด50 สตางค์นะครับค่าธรรมเนียมที่โดนไปเนี่ย37นะครับจุด50นะครับก็กดเรียบร้อยได้เลย อันนี้คือขั้นตอนวิธีการเติมเงินนะครับเรามากดดูที่รายการนะครับว่ายอดเงินที่เราเติมไปเนี่ยมันเข้าแล้วหรือยังถ้ามันเข้าแล้วเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะครับว่าวันที่1นะครับบัตรเงินสด True Money นะครับนี่คือยอดเงินที่เข้ามาจากการหักค่าธรรมเนียมเนาะ2รายการก็ตามนี้เลยนะครับยอดเงินรวมก็บวกตรงนี้ได้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของวิธีการเติมเงินเข้า True Money Wallet แล้วก็การใช้งานเนี่ยก็เบื้องต้นตามที่ได้สอนไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเนาะการใช้งานเนี่ยก็จะเป็นการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนั่นเอง ถ้าเราไม่เข้าใจนะครับก็สามารถดูคลิปที่ 1 ได้ด้านล่างนะครับจะเป็นคลิปการสมัครการใช้งานตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับแบบละเอียดนะสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ ใครสนใจฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับโอเคนะครับสำหรับช่องทางที่ใช้ในการทำบัตร True Money นะครับก็เป็นช่องทางนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Z.com Research นะครับสำหรับใครที่เคยสมัครไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าใช้งานในการทำบัตร True Money Wallet เนี่ยได้เหมือนเดิมเลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยสมัครยังไม่เคยใช้งานเลยเนี่ยก็สามารถดูตามคลิปนี้ก่อนได้นะครับหากสนใจค่อยไปค้นหาใน Google ได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นการใช้งานในส่วนของตัวเว็บไซต์นะเขียนชื่อตามนี้ได้เลย Z.com Research นะครับเขียนแบบนี้แล้วก็เข้าไปที่หน้าเว็บของเขาแล้วก็ทำการสมัครได้เลย แต่ถ้าเราค้นหาแล้วเนี่ยไม่เจอในส่วนของหน้าเว็บ สามารถกดลิงก์สมัครได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์ไว้ให้ สามารถกดสมัครได้เลย ขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครการใช้งานนะครับสามารถดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปวิดีโอเนี่ยจะมีคลิปวิธีการสมัครวิธีการถอนเงิน หลักฐานการถอนเงินคำอธิบายต่างๆ สามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยสำหรับการใช้งานเบื้องต้นนะครับผมหลักๆของการทำเงินของ Z.com Research เนี่ยก็จะเป็นการตอบแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนะครับในการทำรายได้หนึ่งเลยนะครับคือการทำแบบสำรวจตรงนี้นะครับสองที่เราจะมีรายได้เนี่ยก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับไม่มีช่องทางอื่นในการเล่นเกมเนาะจะเป็นการตอบแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามทั้งหมดเลย ใครที่ ฟังตรงนี้แล้วเนี่ยไม่ค่อยชอบในการทำแบบสำรวจ หรือว่าการทำแบบสอบถามเลยเนี่ยก็สามารถไปทำช่องทางอื่นได้ มันมีหลายช่องทางในการหารายได้เนาะก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลแล้วกัน ต่อมานะครับในการเติมในส่วนของ True Money Wallet นะครับเข้าในส่วนของบัญชี Wallet เนี่ยทำอย่างไรนะครับเงินรางวัลที่ผมได้ทำการแลกไปในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยจำนวน 450 บาททูนะครับก็มาดูตรงนี้นะครับตรวจสอบรางวัลเนาะกดเข้าไปเลย ตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นเงินรางวัลที่เราได้ทำการแลกไปก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลยนะครับมันก็จะขึ้นให้เราดูตรงนี้นะครับผมได้ทำการแลกไปรายการนะครับนี่เลยนะรายการสุดท้ายด้านล่างสุดนะครับจำนวน 300 นะครับผมและก็ 150 บาทนะ2รายการ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นรหัสบัตรนะครับรหัสบัตรเนาะแล้วก็กดคัดลอกไปนะครับได้รับมาวันที่ 28 เดือน 6 เนาะอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่นะครับเพิ่งได้รับมานะครับก็เอารหัสบัตรตรงนี้เนี่ยไปเติมเข้า True Money Wallet ได้เลยพอเราเข้ามาในส่วนของบัญชี True Money Wallet เรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรานะครับทำการกดไปที่ด้านบนซ้ายมือนะครับมันจะมีคำว่าเติมเงินเข้าบัญชีเนาะกดเข้าไปได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับกดดูทั้งหมดได้เลย จากนั้นเนี่ยให้เราเลือกเป็นบัตรกดเงินสด True Money นะครับก็กดเข้าไป ตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นจอดำเนาะเพราะว่ามันจะไม่ให้เห็นรหัสบัตรนะครับแล้วก็วางรหัสบัตรแล้วก็กดถัดไปได้เลย การเติมเงินเข้า True Money Wallet นะครับจะมีการหักค่าธรรมเนียมต่อรายการเติมของเราเนี่ยไม่ว่าจะยอดเงินเท่าไหร่ มันจะหักค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 25%นะครับของยอดเงินของเราเนาะก็กดยืนยันได้เลย เสร็จเรียบร้อยนะครับในการเติมเงินเข้า True Money Wallet นะครับก็ยอดเงินที่คงเหลือจากการหักค่าธรรมเนียมนะ 225 บาทจุด00 สตางค์สำหรับค่าธรรมเนียมที่โดนหักไป 75 บาทนะครับสำหรับรายการ 300 บาทที่เติมไปเนาะวันที่1นะครับเดือนกรกฎาคมนะเดือน 7 นะครับก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการเติมกดเรียบร้อยได้เลย ต่อไปนะครับเราก็เข้าไปที่หน้าเว็บเหมือนเดิมนะครับถ้าเราแลกมา 2 รายการ แล้วก็เข้าไปเอารหัสโค้ดเหมือนเดิม อันนี้เนี่ยก็เป็นรหัสโค้ดที่ 2 นะในส่วนของรายการ 150 บาทก็ทำเหมือนเดิมเลยในการเติมเข้า True Money Wallet ก็กลับมาที่หน้าบัญชี Wallet เนาะจากนั้นเนี่ยก็กดไปที่เดิมนะครับเติมเงินนะครับแล้วก็กดบัตรเงินสด True Money นะครับแล้วก็วางรหัสลงไปนะครับ14 หลักที่เราคัดลอกมา แล้วก็กดถัดไปได้เลย จากนั้นนะครับก็ให้เราทำการกดยืนยันได้เลยนะครับหักค่าธรรมเนียม 25% เหมือนเดิมนะยอดที่เราคงเหลือนะครับอยู่ที่ 112 บาทจุด50 สตางค์นะครับค่าธรรมเนียมที่โดนไปเนี่ย37นะครับจุด50นะครับก็กดเรียบร้อยได้เลย อันนี้คือขั้นตอนวิธีการเติมเงินนะครับเรามากดดูที่รายการนะครับว่ายอดเงินที่เราเติมไปเนี่ยมันเข้าแล้วหรือยังถ้ามันเข้าแล้วเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะครับว่าวันที่1นะครับบัตรเงินสด True Money นะครับนี่คือยอดเงินที่เข้ามาจากการหักค่าธรรมเนียมเนาะ2รายการก็ตามนี้เลยนะครับยอดเงินรวมก็บวกตรงนี้ได้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของวิธีการเติมเงินเข้า True Money Wallet แล้วก็การใช้งานเนี่ยก็เบื้องต้นตามที่ได้สอนไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเนาะการใช้งานเนี่ยก็จะเป็นการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนั่นเอง ถ้าเราไม่เข้าใจนะครับก็สามารถดูคลิปที่ 1 ได้ด้านล่างนะครับจะเป็นคลิปการสมัครการใช้งานตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับแบบละเอียดนะสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ ใครสนใจฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ